ชื่อเฟิร์สครับ
ชื่อเฟิร์สนะวันนี้มาเสนอเรื่อง
มาเสนอเรื่อง เอ ไอ Logo ครับ
เอ ไอ โลโก้โอเคเริ่มกันเลยครับ
ครับ เข้ามา ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า Adobe นะครับ แล้วเราก็เข้าแอปมา ถ้าเราอยากทำ โลโก้อะไรเราก็พิมพ์ลงไปเลยครับ อย่างเช่น โลโก้เสือดาวครับ
อะไรมา
ครับ แล้วเราก็พิมพ์
เอานั่นเอารหัสนั่นบ่
search หาเลยครับ อันนี้ผิดพิมพ์ผิดครับเอาใหม่ครับ
แอปอิหยัง
ครับโลโก้ เสือดาวครับ
กดเลยบ่
ครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราชอบรูปไหนครับ เช่นเราชอบรูปนี้เราก็บันทึกเลยครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ
โอเคอันนี้ดาวน์โหลดไปใช้ได้อยู่เนาะ
ครับ
ดาวน์โหลดตรงนี้ ปึ๊บก็จะดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเรา
ครับ
โอเคประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคเป็นการออกแบบโลโก้
ครับ
โอเค